สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการซื้อของช้อปปิ้งวันนี้นะคะ เป็นวันที่ซื้อช้อปปิ้งอีกแล้ว ดูนะคะวันนี้ว่าแม่อันซื้ออะไรมามั่ง อันนี้ Yorkshire pudding ไว้ทำ roast dinner นะคะ ก็ปลา sea bass แบบแล่ก็มันบด มันบด ซื้อมาสองอัน ไข่ไก่ ไข่ไก่ ไก่ ขาไก่ ปีกไก่ นม นมนี่กินเยอะ ดื่มเยอะ เพราะว่าชงชา ชงชาด้วย แล้วก็เด็กๆไว้กินกับอาหารเช้า บรอกโคลี ยาคูแอคติเมล ยาคู ยาคูสองรสชาติ อันนี้จะลองชิมดูเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นมันมี mango กับโก goji berry แล้วก็ turmeric คิดว่ามันดีสำหรับลำไส้เรานะคะ ก็เลยอยากจะลอง อันนี้ไม่เคยลองแต่แต่จะลอง ไม่รู้รสชาติว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ sweet ภาษาไทยเขาเรียกหัวอะไรไม่รู้ แล้วก็พริก พริกสามถุง พริกอันนี้เผ็ดอยู่ อะโวคาโดสามอัน เพิ่งเลิกงาน เคลคะน้าบ้านเรา ผักชีองุ่น กีวี ชีส มะเขือม่วง มะเขือม่วง จะเอามาไว้ทำแกงเขียวหวาน beans ถั่วในซอสมะเขือเทศ ขิง อยากกินไก่ ไก่ผัดขิง ก็เลยซื้อขิงมา จะทำกินวันนี้อยากกินมาก ไม่รู้นึกอะไรอยากกินไก่ผัด ขิง Cabbage แครอท เปอร์แอปเปิ้ล แพร หอมหัวใหญ่ หอมแดง หอมหัวใหญ่ แตงกวา แตงกวา อู้ กล้วย ติดกัน มะม่วง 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 หายไปไหนลูกหนึ่ง จับมาห้าอันแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอีกลูกหนึ่ง สี่ลูก ชอบมากมะม่วง ชอบกินมะม่วงที่มันแข็งแข็งมันมันๆอร่อย มะม่วง วันนี้ช้อปปิ้งมีแค่นี้ แต่ว่าสั่ง Ocado ไว้พรุ่งนี้จะมาส่ง เราจะรอดูจะรีวิวให้ดูนะคะว่าเราสั่งของจาก Ocado เราได้อะไรบ้าง ขอบคุณนะคะที่รับฟัง ไว้เจอโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย บาย